มาร่วมกันเชิดชูพลังที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นะครับทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเชิญชวนโครงการนะครับ รางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการยกย่องเชิดชูผู้คนที่เสียสละพลังกายพลังใจพลังปัญญาดูแลเรื่องของน้ำป่าให้ประเทศของเราเนี่ยยังหลงเหลือทรัพยากรธรรมชาติอันบริสุทธิ์ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามดูนะครับ
ครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนขอเชิญรับชมพิธีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นโครงการรางวัลลูกโลกสีเขียวที่จัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อยกย่องเชิดชูผู้คนที่เสียสละพลังกายพลังใจพลังปัญญาดูแลดินน้ำป่าทำให้ประเทศเรายังหลงเหลือทรัพยากรธรรมชาติผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และยังได้รับองค์ความรู้จากผลงานต่างๆและสามารถนำไปใช้ในการขยายผลศึกษาต่อยอดประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่างๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โครงการรางวัลลูกโลกสีเขียวถูกจัดตั้งเป็นสถาบันลูกโลกสีเขียวเพื่อสนองต่อภารกิจใหม่ในการศึกษาวิจัยถอดความรู้เพื่อยืนยันคุณค่าองค์ความรู้ของภูมิปัญญาชุมชนเพื่อเผยแพร่สู่สังคมและเป็นสะพานเชื่อมเพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์ร่วมกับเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศซึ่งหลายพื้นที่ได้ขยายเครือข่ายการทำงานด้านการอนุรักษ์จนมีความเข้มแข็งมีการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันการแลกเปลี่ยนความคิดภูมิปัญญาแนวทางวิธีการรูปแบบด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรธรรมชาติสามารถเป็นพื้นที่ต้นแบบการเรียนรู้เพื่อนำไปขยายผลกับพื้นที่อื่นๆต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันสถาบันลูกโลกสีเขียวดำเนินการมากว่า ยี่สิบสี่ ปีรวมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สอง ล้านกว่าไร่เพื่อให้การดำเนินงานสอดคล้องเท่าทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมหากสนใจเข้าร่วมรับฟังงานเสวนาสดและย้อนหลังสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เก้า สี่ สอง สอง หรือ Facebook และ YouTube Green Gov Institute